สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถ คูโบต้าแต่ว่า หก เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ติดตั้งเครื่องปลูกอ้อยครับ เครื่องปลูกอ้อย ที่ประหยัดแรงงานนะพี่น้อง ก็ถือว่า เอามาให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับ เห็นบอกประมาณ สี่แสนนะครับ เครื่องปลูกนี่โอ้ ค่อนข้างจะ ดินมันอ่อนพี่น้องนุ่มมากแล้วเดินนี่ยุบเลย โอ้ดูเขาปรับพื้นที่แล้วก็ปลูกอ้อย คนขับรถไถหนึ่งคน แล้วก็จะมี พนักงาน หยอดต้นอ้อยครับ แล้วก็ <laughs> บดอัดไปในตัวเลย เดี๋ยวผมดูล่องก่อน นี่ครับ อ้อยจะลงไป ข้างล่างเลย โอ้ใส่ปุ๋ยด้วยพี่น้อง ไอ้ถังนี่คือปุ๋ยนะ หยอดปุ๋ยไปในตัวเสร็จเรียบร้อย เขารับจ้างปลูกอ้อย บอกว่าไร่หนึ่งนี่ ปลูกอ้อยไร่ละ น่าจะไถแล้วก็ปรับด้วยปลูกด้วย หกร้อยแปดสิบบาทครับ หกร้อยแปดสิบบาทนะ นี่ครับดูพันอ้อย เสียบอย่างเดียว เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาดูใกล้ๆแต่ว่ารถไถนั้นหรือว่า tractor ไม่ไม่ลำบากครับ เดินเบา อ่ะ โอ้มี มีล้อขับแบบ ตัวตัว นี่ครับ เหมือนจักรด้วยครับเนี่ย โอ้ โอ้แล้วก็เอาดินทรายรองด้วยครับเนี่ย ใช้คูโบต้า หก เอ็ม สี่สิบ เอส ยู กับหลังหัน น่าจะไปเพิ่มพันอ้อยหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ๋อ อ่ะพี่น้องอ่าเพิ่ม พันอ้อยแล้วครับนะเพิ่มพันอ้อยเดี๋ยวผมบอกใหม่ว่า เค เค นะพี่น้อง นี่ครับ เครื่องปลูกอ้อย เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งราชบุรี เออเบอร์ตามนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อ รับจ้างอย่างเดียวนี่ไร่ละหกร้อยแปดสิบครับรับจ้างปลูกอ้อยอย่างเดียวนะ จะเห็นได้ว่านี่ครับ มีลูกยางรองรับ แล้วก็โรยปุ๋ยในตัว ถ้าได้รถไถ tractor ใหญ่ๆจะดีมากครับ แกบอกว่าหกสิบนี่ยังไม่พอนะ ผมไม่แน่ใจราคานะครับเดี๋ยวผมจะสอบถาม อยู่ราชบุรีว่าเท่าไหร่ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งครับ นี่ใช้หกศูนย์ โอ้มีปุ๋ยออกมาในตัว นี่ก็ตั้งลำครับ ก็ถือว่า ประหยัดแรงงานไปเยอะ แต่ว่าแกก็ไม่ค่อยได้ปลูกเท่าไหร่ถ้าปลูกได้เป็น ร้อยไร่ก็โอเคครับ โอ้เดินเบานี่นี่ ขับโฟเหรอ ขับโฟเปล่า โอ้ต้องขับสี่เหรอ โอ้ต้องขับสี่พี่น้อง โอ้แสดงว่า ใช้แรงกดเยอะครับ กดต่ำเลยนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูพี่น้องให้ดู ให้ดูกันใกล้ๆเลย นี่ครับ ราชบุรีบ้านโป่งเคเค เกษตรกลการ ถังนี้ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ปุ๋ยจะจะปลูกเป็นร่อง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องไปใกล้ๆก่อน ให้พี่น้องได้ชมกัน
អត់ដល់តទី តែជិបស្រាំ
โอ้ โอ้สงสัยจะติดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
អឺ
โอ้มันติดหญ้า
ជិបអាតបាត់អូ
ก็ออกแบบได้ดีครับนี่ เห็นว่าผานเล็กๆนี่ฝังกลบเลย คนก็จะหยอดอ้อยครับนะ มีหน้าที่หยอด โอ้ก็ไอเดียดีครับ อย่างนี้ก็ประหยัด อ่า ไม่ต้องจ้าง อ่าคนงานนะครับใช้เครื่องจักรเลย ไม่แน่ใจว่ากี่แสนครับ เค เค อ่าเกษตรกลการ บ้านโป่งราชบุรีครับ เป็นเครื่องติดกับ tractor นะครับ อ่าก็เหมือนเครื่องอัดฟางแต่นี่เครื่อง ปลูกอ้อยครับนะ เครื่องปลูกอ้อย เดี๋ยวจะให้เบอร์ไปครับศูนย์ สาม สอง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ถึงห้าหรือเปล่าครับประมาณนี้ อ่ะ เป็นเครื่องปลูกอ้อย อัตโนมัติ <laughs> แต่ว่ามีผู้ช่วยด้วยครับนะ มาดูอีกข้างหนึ่ง โอ้เดินทุกตัวเลยพี่น้อง จะมี ตัว ตัวชักล่องนะครับนำนำก่อน แล้วก็มีขารับ ขารับเป็นเหล็กนะครับ รับน้ำหนัก ออกแบบได้ดีครับ เหนื่อยก็คนเสียบอ้อยแล้วครับ โอ้แกมีเก้าอี้นั่งด้วยนะ ช่วยกัน ไร่ละหกร้อยแปดสิบไม่เกี่ยวกับไถ ไม่เกี่ยวกับไถเลยนะครับ ไถรถต่างหาก ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็ กดอัดเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ รอแต่เอาวัชพืชออก พอหน้าฝนก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบสองรอบก็ ตัดได้เลยครับ ก็ถือว่าไอเดียดีมาก พาพี่น้องมาชม รถ <laughs> ติดตั้งเครื่องตัดอ้อยรถผมไม่ใช่ตัดอ้อยพี่น้องปลูกอ้อย ไอ้รถปลูกอ้อยเนี่ยไม่แพงพี่น้องแต่รถตัดอ้อยนี่แพงจัด เดี๋ยวจะถึงฤดูกาลแล้วครับ ตอนนี้ อ้อยก็ประมาณโลละบาท โลละบาทได้อยู่ หรือว่าตันละพัน โอ้หกร้อยแปดสิบนี่ คือเล่นไป หลายไร่แล้วครับ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่ง จัดให้ ต้องใช้โฟวินนะครับขับ ผมคิดว่าขับเบาๆ อ่ะกลับหลังหัน ตั้งลำใหม่ โอ้จะมีเหมือนปากฉลามนะครับ เพื่อจะแทงแทงลำนำร่องนะ แทงดิน ตัวรองซะด้วย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ นี่ครับตัว ตัวใบนำร่อง โอ้โห ที่ กดนี่ครับนี่ครับพี่น้อง คมมากพี่น้องคม นำร่องใต้ดิน โอ้ใส่ปุ๋ยครับนี่ ได้กี่สอบป๋า
สอบหนึ่ง
สอบเดียว <laughs> สูตรอะไรครับสูตรอะไรนะ
แปดนี่นะ หกแปดแปด
สิบหกแปดแปดโอ้ สิบหกแปดแปดนะครับปุ๋ย ได้กี่ไร่สอบหนึ่งนี่ ได้กี่รอบล่ะ หลายรอบอยู่เนาะ อ๋อครับ นี่ใส่ปุ๋ย เอาไปต่อพี่น้อง กดแล้ว โอ้สุดยอดครับสุดยอด สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck รถปลูกอ้อย <laughs> นี่สบายครับสบาย โอ้เบ็ดเสร็จถ้าซื้อเนี่ยก็น่าจะ น่าจะหนึ่งล้านน่าจะลงทุนได้ โอ้ลึกไป โอ้ ไปไหนเอ่ย โอ้ ไปตั้งลำใหม่ครับ ผมก็บางทีอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ดูการ เขาจะปลูกเป็นแถวครับนะ ต้องได้ได้เป็นแถวดีมากพี่น้อง ไม่งั้นเดี๋ยวรถตัดอ้อยจะลำบากอีก โอ้ เมื่อกี้ปุ๋ยหมดครับ คนเหนื่อยคนหยอดอ้อย อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องสิบสองนาทีพอ สนใจก็ เค เค นะครับ เค เค เกษตรกลการบ้านโป่งเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ ติดตั้งกับรถไถฟอร์ด คูโบต้ายันมาได้หมดนะครับ อ่า แต่ต้องเป็น แรงม้าเยอะๆหน่อยครับเขาบอกว่างั้น นี่ขนาดหกสิบยังจะ <laughs> ยังอยากได้แรงกว่านี้ครับอ่ะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ